ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่า คนมีปัญญา ไม่ใช่คนใบ้ คนมีปัญญา ไม่ใช่คนใบ้ ดังนี้ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ จึงจะเรียกว่า คนมีปัญญา ไม่ใช่คนใบ้ ดูก่อนภิกษุ ที่เรียกว่าคนมีปัญญา ไม่ใช่คนใบ้ ก็เพราะโพชฌงค์ 7อันตนเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว โพชฌงค์ 7เป็นไฉน คือ สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ดูก่อนภิกษุ ที่เรียกว่าคนมีปัญญาไม่ใช่คนใบ้ ก็เพราะโพชฌงค์ 7เหล่านี้แล อันตนเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว